อุ้ยแน่เรากินข้าวอยู่นะ ไปพี่อึ้งกินข้าวอยู่โอ้ยอ่านเขานะ
โอ้ยทานได้กระตะหักเบิดสู น่ากินเขากระตะหัก กินแบบผู้เศร้ายังเลยเว้ยกินแบบผู้เศร้าให้เลยค่ะ กิน เนี่ยอย่างว่าเหรอโอ้ย เอาไหมเอาไหม
ไปพี่อึ้งยังอ่านเขานะอุ้ย
ได้กินเขากับยังมื้อนี้นะ ถามมากินเขากับยังเสือๆกังหัว
อุ้ยไปพี่อึ้งกินข้าวคุกกะปิจ้า
ถามมากินเขาซื่อๆกระต๊อบธรรมดาจะมาหัวให้ยังเดี๋ยวนี้นะ
พี่อึ้งนะอุ้ยยังอ่านเขาเนี้ยเร็วๆไป
เบิ่งบุญเจ้าให้เลยกินเขาพี่น้อง โอ้ยจู โอ้ยเลยบ่ได้สิเนี่ยหาสาระอีหยังจู ก็เลยจะตั้งทางว่าอย่างเดียว
ไปพี่อึ้งกินข้าวค่อยมา อุ้ยสู
โอ้ยสู
ไปไปค่อยมาให้อุ้ยกินข้าวอยู่นะพี่อึ้ง
ตักใส่คำตักใส่คำได้ก็อุ้ยสูแล้วก็หัว
ไปได้ตั้งไล่ลานวิวแล้วหน้าไปไว
เอากระดาษลาดังนะสูก็ให้หายแน่
ๆ เลยเนาะ พี่อึ่งได้กี่วิวอันยอดอันนั้นน่ะ
ได้จักวิวแล้ว
ยอดเซเราก็ได้ตั้งไล่ก็
ฮันเนาะ บัดใดอะเนาะก็จะดังดังย้อนดาราไปเลยนี่สู <laughs> น้านวลเปิ้นเวินทำมือนี้นะ แสดงว่ามีคนติดต่อมาแล้วดินี่นะ <laughs> จากคน บัดนี้ละสนุกเรียกคักเนาะเนาะ
แอดมาไล่คนแล้วก็
กูได้บอกเขาทาเขี่ยออกเขี่ยออกเลยเด้อ
เมน
<laughs>
พี่นะอุ้ยกู
ผู้บ่าว กูได้สิมาเป็นลูกเคยต้องให้เลยต้องรูปรอพอรวยงัวควายกินน้ำเปียบสีว่าสิเด้อ <laughs> บ่ผ่านสันสิขาดออกขาดออกค่ะ <laughs> มันได้ทานั่งกินเขาก็เป็นตะเบิงค่ะ อยากอายลูกค้าเนี่ยอุ้ยน่ารอนะ
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
กินเขาเนี้ยหิ้วเขาสั่นบ้านเราเนี้ยเร็ว
เอาฟาวกินให้มันแล้ว พี่น้องตะลิโตนนะบุซ้ำยังเลยนะกินเขาก็มีผู้บ่าวนางกินน้ำห้าคนนางกินน้ำอยู่เด้อตัวนี้นะ กินเขาคุกกะปิอยู่ผู้เดียวบุญนะสู กินเขาเข้าน้ำตาโอ้ยบัดยำโซกกะโซกแน่ กินเขาเข้าน้ำตาบ่มีผู้บ่าวนำมู โอ้ยเนาะสินสตาวัสนาซาจิเลวในฐานเกิบข้างเดียวบ่
แมน อาภาพนะเนาะ
เนาะบ่มีครูผ่านปัดทั้งคู่ก็หัดทงใจห่านซีกเดียวเนาะ เทวดานะปันรุดมือบ่ปันครูลงมาให้
โอ้ยพี่อึงไปพอแล้ว
รออยู่เด้อรอเนี้ยครูอยู่เด้อรอคนมากินเขาเป็นมูอยู่เด้อจ้า <laughs> ผู้ใดสนใจแอดเฟซเข้ามาเรื่อยๆเด้อจ้า แต่คนที่แอดนี่ต้องรูปหล่อพอรวยงัวควายกินน้ำเป๊ปซี่เด้อจ้า
โอ๊ย
<laughs> ต้องลงคาดองเอาบ่
บ่เอามาอยู่น้ำโรส
บ่ <laughs>
แม่บอกเราว่ามาอยู่น้ำโรสสั้น
แม่เห็นคลิปแล้วแม่ว่าจั่งใด
เห็นแล้วแม่เบิ่งมาอยู่น้ำโรสบ่เอาค่าดองเบิ่ง10
เห็นบ่เป็น
รอบแล้ว
มือนะเขาสิพาไปทายเบิ่งแม่เราให้แม่เรายืนยันอีกทีนึง อันนี้คือโตเจ้าสาวยืนยันว่าบ่เอาค่าดองพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเขาสิพาไปเบิ่งแม่เราอีกทีนึงกินข้าวแซ่บๆเด้อน้อยเด้อ
จ้า
มื้อหน้าสิหาผู้บ่าวมาให้กินนำ
จ้า
สวัสดีจ้านะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ โอ๊ย
คุณนาพิยันมันก็สนุกสนานพี่น้อง